อ่ะนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้พบกับพี่น้อง เอ็น ไอ เอส อีกแล้วนะครับวันนี้พาเพื่อนๆนะฮะมาดูเป็นอุปกรณ์ที่เพื่อนๆเนี่ยค่อนข้างที่จะตามหากัน และมันเป็นของที่จำเป็นสำหรับรถโหลดนะฮะ นะ สองพันยี่สิบ นะครับหรือว่าตอนนี้ใส่ได้ตั้งแต่รถปี ศูนย์ห้า ขึ้นมาเลยสำหรับตระกูล ดี แม็ก นะขึ้นมาแล้วศูนย์ ศูนย์ห้า ขึ้นมาจนถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีนี้เลยนะครับ พระเอกของเรานั่นก็คือ แก้ล้อแบะนะฮะสำหรับรถตัวเตี้ยก่อนนะผมจะพูดถึงรถตัวเตี้ยก่อน โดยส่วนใหญ่นะครับรถตัวเตี้ยเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเห็นเป็นแบบนี้ใช่ไหมนี่แบบนี้ใช่ไหมอันนี้คือที่ร้านเราก็มีนะครับก่อนหน้านี้เราก็ใส่แบบนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นแบบโหลดประมาณอ่าหนึ่งนิ้วนะครับแต่ถ้าโหลดสองนิ้วสามนิ้วเห็นไหม มันก็จะหนาขึ้นนี่ นะครับมันก็จะหนาขึ้นเรียกว่า ยิ่งโหลดเยอะก็ต้องใส่ตัวชดเชยเนี่ยให้มันหนาขึ้นนะฮะแล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับมันเกิดอะไรขึ้นอ่ามันก็เกิดอ่า องศาของลูกหมากเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอียงเยอะเกินไปนะฮะถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไหมมันดีไหมคนที่ใส่ไปจากทางร้านเนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับมันก็ไม่เป็นไรแต่มันอาจจะทำให้ภาระของลูกหมากอ่ะมันทำงานเยอะไปนิดนึงนะครับนั่นก็คือเพื่อนๆชดเชยในการไม่ให้มันกินยางได้นะครับไม่ให้มันกินยางได้แต่แต่มันก็จะทำให้ ลูกหมากนะครับมันมันสึกหรอเร็วไปนิดนึงเพราะองศามันยิ่งเราโหลดเยอะเนี่ยองศาของลูกหมากมันก็จะเอียงเยอะไงเพื่อนๆนะทีนี้อย่างที่บอกนะครับ เราก็คิดค้นแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็น ตัวนี้ขึ้นมานะครับนี่ ตัวนี้ขึ้นมาเป็นแบบเป็นรุ่นใหม่นะต้องบอกเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่ นะครับเป็นรุ่นใหม่ เป็นรุ่นใหม่เนี่ยดียังไงนะครับมันจะคล้ายๆลักษณะของตัวสูงเพื่อนๆจะสังเกตดูว่าเวลารถตัวสูงเนี่ยเวลาโหลดแล้วเนี่ยเขาจะมีไอ้ตัวนี้นั่นก็คือตัวนี้นี่หน้าตาเหมือนกันนะหน้าตาเหมือนกันเลยเห็นไหม แต่รูมันจะไม่เหมือนกันเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้มีมีกี่รูเนี่ยอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ก็คือสามารถขยับได้นะสองสองสองสล็อตสองสองสองรู เออเดี๋ยวโดนอีกนะสองรูครับทีนี้อ่าอันนี้จะมีขยับได้รูหนึ่งนะครับซึ่งประมาณเซนหนึ่งเซนหนึ่งก็ล้อตั้งเลยครับเห็นไหมมันจะคล้ายๆกันเพื่อนๆมันจะคล้ายๆกันนะฮะ ใช้ว่าคำว่าคล้ายๆกันนะครับเป็นวิธีแก้ที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับทาง เอ็น เอส ได้คิดค้นขึ้นมานะฮะก็คือสามารถใส่ปลายปีกนกได้เลยปลายปีกนกบนเนี่ยมันก็จะยืดขึ้นมาอ่าเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมก็คือกรณีที่อันนี้ปีกนกนะครับอ่าอันนี้เราก็ใส่เยื้องขึ้นไปมันก็จะดันให้ให้ชุดลูกหมากมันยืดออกมานะครับทีนี้ล้อมันก็จะตั้งตรงทันทีเลยนะฮะแล้วทีนี้ช่างก็สบายใจเลยนะช่างยิ้มเลยครับก็คือโอ้โหมันตั้งศูนย์ง่ายมากนะครับไม่ต้องไปดัดคอม้านะครับเรามีของดีเยอะนะฮะนะดัดคอม้าถามว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่การแก้แก้ไขนะครับแต่ว่าผมว่ามันโบราณไปแล้วนะฮะเรามาเรามาใช้ตัวแก้ดีกว่านะครับนี่แบบนี้เลยอันนี้คือรถตัวเตี้ยนะครับ นะสำหรับ เอ็น เอส นะแต่ก่อนเราจะใช้เป็นแบบนี้นะฮะย้ำกันอีกทีนะครับนี่แต่เดี๋ยวนี้เราเราเปลี่ยนใหม่นะครับซึ่งมันจะไม่มีความหนาแล้วมันจะลดภาระของลูกหมากไปได้เยอะเลยนะฮะซึ่งจะโหลดเยอะโหลดน้อยโหลดยังไงโหลดมิดก็ใช้ตัวเดียวกันนะฮะแต่ถ้าเป็นตัวรุ่นเก่าเนี่ยครับก็จะต้องมีความเขาเรียกอะไรต้อง ถ้ายิ่งโหลดเยอะเราจะให้ความหนาหน่อยหนาบางเห็นไหมอ่าอันนี้เราก็จะสต็อกเดียวเลยนะครับเป็นแบบ นี้เลยนะฮะจะโหลดกี่กี่นิ้วกี่เซนก็ได้นะครับผมนะแล้วก็ทีนี้ก็เพื่อนๆที่ใส่ไปแล้วนะฮะ ไม่ต้องน้อยใจนะฮะสำหรับตัวตัวเก่านะครับ เพราะหนึ่งเนี่ยด้วยราคาด้วยนะฮะตัวนี้ก็แพงกว่านะเรียกว่าแพงพร้อมใส่หนึ่งเท่าตัวเลยนะฮะอันนี้ก็สิบห้าใบเทานะครับส่วนตัวนี้ก็อยู่ที่ ไอ้โทษทีสิบ
หนึ่งใบเท้าห้าใบแดง
ไอ้หนึ่งใบเทาห้าใบแดงโทษทีนะครับหนึ่งใบเทาห้าใบแดงนะครับ ส่วนตัวนี้อยู่ที่แปดใบแดงเท่านั้นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า งบประมาณด้วยนะฮะใส่อันนี้ประหยัดหน่อยนะครับใส่อันนี้ประหยัดหน่อยแต่ก็ มีโอกาสที่ลูกหมากเนี่ยจะสึกหรอเร็วนะครับลูกหมากบนนะครับเพราะมันเอียงองศาเยอะนะครับแต่สำหรับตัวนี้นะฮะแพงหน่อยครั้งเดียวก็จบเลยนะฮะเพราะว่าลูกมงลูกหมากเนี่ยก็อยู่องศาเดิมนะครับ นะก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกใช้ตัวไหนครับตามงบไปเบิกเมียมันได้เลยนะฮะตามนี้นะครับเอาสีส้มหรือสีดำนะฮะก็ประมาณนั้นสำหรับตัวสูงนะครับ ก็หน้าตาที่เหมือนกันสำหรับตัวสูงนะฮะก็ตัวสูงมันมีอยู่ตัวเดียวอยู่แล้วนะฮะมันไม่ได้มี ตัว ตัวหนาตัวบางนะฮะแต่ว่าเป็นตัวปีสิบเก้านะครับรถที่ปีสิบเก้าลงมาสำหรับตัวสูงนะรถปีสิบเก้าลงมาใช้ตัวนี้นะครับอ่ายังคงใช้ตัวนี้อยู่อันนี้รถตัวสูงสำหรับสองพันยี่สิบขึ้นมาจนถึงยี่สิบห้าต้องใช้ตัวนี้นะครับใช้ให้มันถูกรุ่นนะฮะใช้ให้มันถูกรุ่นมันจะยืดอายุการใช้งานแล้วมันจะตั้งจบนะฮะ ตั้งจบยังไงเรามีเครื่องนะครับนี่ เรามีเครื่องตั้งศูนย์นะครับถ้าลูกค้าสงสัยว่ามันเฮ้ยมันใส่ไปแล้วมันตรงจริงไม่ตรงก็ มาคุยกับช่างได้เลยครับที่นี่เราเปิดแบบ
ย้อนดูคลิปเก่าก็ได้
อ่า
มีตัวเลข
ได้ได้คือลูกค้าถ้าอยากรู้สงสัยอะไรเงี้ยติดตั้งแล้วมันเฮ้ยมันดีไหมอะไรยังไงเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์มันไม่โกหกนะยังไงก็มาดูก็ได้ว่าใส่แล้วเนี่ยลูกมงลูกเบี้ยวต่างๆที่ที่ปรับค่าเนี่ยมันมันโอเคไหมนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับอีกหนึ่งผลงานชิ้น โบแดงแล้วพัฒนามาเรื่อยๆฮะจนตัวเนี้ยเจ๋งที่สุดแล้วเพื่อน